สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา
เอช เอ็ม ด
เอสีเอ็ม ดี ฟอ
โฟร์ตี้เอท
ไม่ก็ไม่ถูกเขามาในนามของ eRAA เราก็ต้องเป็นแบบ
อีรา
เออ
แม่ใหญ่
โอเค
เขาเป็นอีล่าเราเป็นแม่ใหญ่
เออแม่ใหญ่
<laughs> โอเคต่อไปถ้าเกิดดูน้องๆ
เออ
eRAA อีกเราจะเป็นแม่ใหญ่
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่
กลับมาพบกับพว
โอเคไหม
แม่ใหญ่สี่แปด
กเรา แม่ใหญ่
แม่ใหญ่สี่แปดตัวเอ็ม
แม่ใหญ่เย่
โอเค
เออ
eRAA มันเป็นภาษาอีสานเหรอ
อีหล่าแปลว่าคำเรียกลูกสาวคนสุดท้องหรือคนเล็ก หรือคำเรียกเด็กผู้หญิงหรือผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่ามาก
ใช่เป็นว่าลูกสาว
ใช่ แบบว่าน้องน้อย
มึง
ลูกสาวคนเล็กปะ
ลูกสาวอะไรเงี้ยเออ
ใช่
เขาตั้งใจอีสานอยู่แล้วอืมอืม
ใช่
ก็น่าจะแบบว่าเป็นเหมือน เอ เค เอ จะมาร้องเพลงแบบอีสานอะไรเงี้ยก็จะมาในนามนามอีล่า
อ่าแบบแนวลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
เออเขามีหลายอันนี่
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ
แต่จริงก็ดีนะเพราะมีหลายแนวให้ให้แบบคนเลือกเสพได้ว่าแบบชอบแบบไหนแต่ช่วงนี้ก็คือ
จริง
eRAA มาแบบโปะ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 เลยค่ะ
<laughs> วันนี้นะคะก็คือมาดูeRAA นั่นแหละเรียกอย่างนี้แล้วกันeRAA มาในเพลงแกงหม้อใหญ่
เออซึ่งพอเห็นหน้าปกอะรู้เลยว่าต้องแบบแลบซุปอะพี่สีสันอะ
ต้องสนุกอ่ะต้องสนุกอ่ะ
จริง
แน่ๆละ
ตัวตึงอยู่แล้วเรื่องแบบนี้
จริง
จริง
โอ้
โอ๊ย
สามแม่ครัว
ปลากระป๋องเออ
เออ
จริง
แกงหม้อใหญ่ festival
ถามไม่ควรจริง
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
อะ
แล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้เหรอเออ
ทำไมไม่ถ่ายด้วยกัน เออ
ไม่ได้
จริงทำไมต้องแย่งกัน
ว้าย
อ้าวโห
แลบซุป
จริง
อยากจะแกล้งก็แกล้งสังงั้นนะไม่เตือนกันสักนิดให้รู้
คือเป็นแนวลูกทุ่งเนาะ
เกิดว่าช็อกแล้วชัก
เออไม่เหมือน
ใช่
กระแดกลงไปใครจะ
ลูกทุ่งเนาะ
กระแดะลงไปเหรอ
รู้ทำไงอ่ะ
<laughs>
หยอก
เอ๊ะ
จักกระเดา
หยอกนะเพราะรักจึงแกล้งแต่หยอกแรงแรงบางครั้งอะ
เขามีชื่อร้านแบบ
ส
ขาด
แตกต่าง
ตัน
ไม่ได้นะ
กันเลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยจีจี้เนี่ย
แกล้งกันเลย
เออว่ะ
อ้อมแกงเขียวหวานอะไรเนี่ย
ชีวิตความรักพี่คงขาดสีสัน
ไม่ได้ดู
เออ
แอบดองแชทเป็นร้อยโทรหา
เนี่ยพาขวัญแกงอะไรส้ม
เออ
ไม่รับไม่อ่านไม่ไลน์
พาขวัญร้องลูกทุ่งเพราะมาก
แทบเดินชนแล้วทำไม่เห็น
โอ้
น้องเอิร์ธอะไรน่ะเอิร์ธอะไร
เอาสิก็แกล้งกันไป
มีร้านอะไรบ้างอะเอิร์ธแกงเผ็ดแซ่บซีด
แกงเผ็ดเซ็บซีด
แกล้งกันปะเนี่ย แกล้งไม่รักเจ็บจะตุย
อุ้ย
อุ๊ยมีท่าเต้นด้วย
แกล้งไม่คุยเจ็บจะตา
แกงไม่ลุกเจ็บจะตุย
ย แกล้งแบบนี้แกล้งหม้อใหญ่
จริง
แพนเค้กอะไร
ใครที่ไหนจะไปรับมุกทัน เคยมารับมาส่งทุกที
โอ้ย
จีจี้
จีจี้แกงจืด
เดินเป็นแท็กซี่ก็ไม่เป็นไร
ว้าย ทำไมแกงจืดล่ะ
แว้นมอไซค์
ยังลืมดอกไม้สิบสี่กุมภาว่าเลนไทน์ยังไม่โซแซดเลย
โซแซ่บเลย
แล้ว นี่คือพี่เดินมากับกิ๊ก
โอ้โหเสียง
คันยิกยิกเหมือนโดนแกงหม้อใหญ่ ยิ่งตอนเห็นปอนไก่ทอดเฟรนช์ฟรายรักไม่ได้บอกเลยชิ
ออมแกงหัว
นี่ไงแกงของพวก
เออ
โอ
เขาอะ
ฮะโอฮะโอ
จริง
ย
ไป
โอฮะโอฮะโอยโอฮะโอฮะโอฮะโอ
เพราะว่าแกงรสรสหัวแน่เลย
ฮะโอ
<laughs> จริง
อุ้ย
เอ้ย
โอ
ชุดมาแล้
ชุดนี้น่ารัก
้
ว
transition ดีมาก
จริง ชุดน่ารักนะเนี่ย
แอบลองแชทเป็นร้อยโทรหาไม่รับไม่อ่านไม่ไลน์ แทบเดินชนแล้วทำไม่เห็นเอาสิก็แกล้งกันไป
อุ้ย โหดมาก
ไอ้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 โอ้
จริง
แกล้งกันปะเนี่ย
เก่งกันปะเนี้ย
แค่ดูรองเท้าดูรองเท้า
แกงไม่รังเจ็บจะตุย
จริง
เออ
แกงไม่คุยเจ็บจะตายแกงแบบนี้แกงหม้อใหญ่
แกงจืด
ใครที่ไหนจะไปรับมุกทัน
น่ารักมันลอยเป็นเค้ก
เคยมารับมาส่งทุกที
เออ
เปลี่ยนเป็นแท็กซี่ก็ไม่เป็นไร
<laughs>
แกงลืมดอกไม้สิบสี่กุมภาว่าเลนไทน์ยังไม่โซแซดเลย แล้วนี่คือพี่เดิน
ประเด็นคือไม่กิน
อันนี้ก็
มา
กับข้าวเห
คือ
กับกิ๊ก
รอ
คันยิกยิกเหมือนโดน
แกงอ่ะ ว้าย
อุ้ย
แกงหม้อใหญ่ ยิ่งตอนเห็นปอนไก่ทอด
มือจิ้มเหรอ
จริง
เฟรนช์ฟรายรักไม่ได้บอกเล
แล้วงงว่าไม่กินกับข้าว
ย ยิ่งตอนเห็นพี่เซลฟี่กันนะ
อันนี้รายการนี่เปล่าเชฟ
เป็นกับข้าวเฉย
กระทะเหล็ก
เออ ชิมอย่างเดียว
ใจน้องมันจะขาด
โหวตโหวตชอบอะไรแพนเค้กมัสมั่น
เอ๊ะ
ที่ทำแกงเขียวหวานแกงกะทิ
โดนเข็นหน้าเหรอ
ข้าวผัด แกงส้ม
นั่นไง
แกงหม้อใหญ่
โดนแกง
อืม
ก็คือน้องมาแกงอีกรอบหนึ่ง
สิบสี่กุมภา
มันว่าเป็น
วา เลน
เออ
ไทย
ไทน์
ก็คือสนุกจริง
อี จริง
ตามหน้าปก
eRAA นี่เขาแบบว่าเขาเน้นเรื่องสีแบบ Power Ranger จริงๆเนาะเป็นเป็นทุก
เออห้าคน
สีแ
เอ็ม วีเลย
ห้าสี
สก
เออ
สีสดสด
ๆมีห้าคนได้
เมื่อกี้
จัดจัด
ป่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้เหมือนมีเกินนะ
ห้าคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกว้ายหก
อืม
<laughs> แกงนะตู่ก็คือแกงหม้อใหญ่คน
จริง
แกงหม้อใหญ่
ดูนะ
ดัมมี่ทอ
แกงเออ
จริง
เออนั่นแหละเป็น Power Ranger จริงๆคอนเซ็ปต์
แล้วสีคือทุกคนจะคนละสีด้วยนะเขียวก็แบ่บเขียวเหลืองก็
ใช
อืม
เหลืองม่วงก็ม่วง
อืม
แดงก็แดงเลย
จริง
เห็นเปิดมาเป็นแบบสามแม่ครัว ตอนแรกก็เอ๊ะจะมาทำอะไรทำไมเราไม่ถ่ายรูปรวมด้วยนะก็คือมาเป็น
อืม
ไม่ได้
คู่ต่อสู้ผลิตแกงแข่งกัน
หกอันอ่ะถ้าของพวกเราเป็นแกงก็จะเป็นแกงอะไรกันบ้างคะ
เออ
ฉันนะแกงไตปลาเพราะกูชอบกินจบแค่นั้น <laughs> ไม่มีความหมาย
<laughs>
<laughs> ส้ม
จะเป็นแกงส้มคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
จบ ไม่ได้เมื่อกี้น้องอีฟน้องอีฟเป็นแกงส้มไม่ใช่เหรอ
เออ แกงส้มไปแล้ว
เอาเหรอ
มีคนเป็นแกงส้มแล้ว
อืม
ทำไมล่ะ
ซ้ำไม่ได้
ไม่ได้แกงเห็ดแล้วกันใส่ปลาร้าด้วยอ่ะกลับมาที่น้อง
<laughs>
เออกลับมาที่น้อง
eRAA ดีกว่า
ชอบมากชอบพาขวัญกับน้องเอิญมากชอบว่าเออเขาเขาร้องลูกทุ่งได้อ่ะ
เนาะฉันว่าเพลงอีสานก็ร้องยากนะมันดูมันต้องร้องเป็นสำเนียงอะเนาะสำเนียงแล้วก็ลูกคออะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะดูแบบอีสาน
อืม
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่อีสานนะ
อะไรอย่างนั้นอะ
อืมเป็นลูกทุ่งอ่ะเนาะ
อืม เออ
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 เออลูกทุ่งอ่ะคือชัด
ก็ก็ไม่สตริงขนาดนั้น
ร้องแนวแนวลูกทุ่งไปเลย
ก็คือยังคงคอนเซปต์อ่ะแบบ eRAA เนี่ยมีความแบบสนุกมีความเอิร์กอาร์
มีท่าเต้น
มีความ
เออเออเอออาจริง
เออเอออาร์จริง
มีความมีความเล่นอะไรเงี้ย
อืม
สุดยอดพี่ใหญ่พี่ใหญ่ชมพี่ใหญ่ชอบ
ฉันก็ costume นางก็คือจัดเต็มตลอดเนาะ
ไม่
โอ
พูด้ถึงอีล่าเนี่ย
เจง
คือชอบชอบจริงนะชอบจริงเพราะอะไรตั้งแต่อันเก่าแล้วว่าเหมือนเขาเอาแบบมา adapt อะคือไม่ได้เป็นชุดที่แบบไปซื้อมาแล้วเป็นเลยอะมึงคือเหมือนเขาแบบ
อืมอืม
แหย่มมาแหย่ม
เอาไอ้นี่มามาตัด
อืมอืม มาอืม
กับ อีกผ้าหนึ่งเป็นชุดแบบนี้คือเหมือนรู้เลยว่าเขาตั้งใจจะทำขึ้นมาจริงๆอะชุดอะ
เออเย็บเย็บ
อืมอืม
อืม
โอ้ตั้งแต่เด็กเด็กดื้อแล้วอะ
เด็กดื้อ
เออ
อืม
ฉันว่า costume แบบเลิศมากคือดูเราไม่ได้ว่าแบบเหมือนเหมือนพอเป็นลูกทุ่งแล้วแบบจะชอบ
เนาะ
แต่งให้มันแบบคือถึงเป็นสีสันแต่เขาจะชอบแบบเอออารมณ์แบบคือจะให้ตลกอ่ะเนกอะไหมแต่เนี้ยรู้สึกว่าคือสวยเลยอ่ะเออไม่รู้สึก
อืม
อืม
ตลกนะชุดอะรู้สึกว่าสวยแบบคือมันเป็นแฟชั่นอะ
เออชุดชุดดูมีกิมมิค
โอ
Okay.
เออจริงๆก็พยายามรักษาความที่ดูเป็น
้
บี เอ็น เค อยู่เหมือนกันนะในลักษณะของ
อืม
อืม
เสื้อหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีลักษณะผสมผสานก็คือแบบเหมือนเอาผ้าไทย
อืมอืม
ไม่รู้ผ้าไทยหรือเปล่าเนาะเอามาเย็บให้มันดูแบบ
ใช่ใช่เนาะเป็นผ้าขาวม้าป่ะเมื่อกี้
มีระบายมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขนาดชุดชุดทำกับข้าวอะยังมีแบบใส่แขนเลยนะ
<laughs> กลัวน้ำมันกระเด็นไงคะ
เออ
เออ
จริง <laughs> พี่ทำแกงจะกลัวน้ำมันทำไม
เอาเหรอ
<laughs> อ๋อ
<laughs>
มีพระเอก เอ็ม วี ก็คือทำไมเขาเลือกคนได้แบบดีมากค่ะ
โอ้ย
ฉันรักเขา
มี
จริงผู้หญิงก็ลา
กันละขาว
แต่เอางี้ถ้าเป็นผู้ชายก็กระดีกระดานิดนึงแต่ผู้หญิงก็รัก
ละ <laughs> ไม่นิดนึงด้วย
จริง
ก็รัก
ไม่นิดนึงด้วยค่ะ
<laughs>
พวกเราเนี่ยไม่นิดนึงค่
กรีด
<laughs>
ะ
ดังมาก ลำโพงแตก
เออแต่แต่ของอีล่าเนี่ยแบบเด็กดื้อก็คือมีผู้ชายมาเล่นด้วยเนาะเพลงนี้ก็มีผู้ชายมาเล่น
อืม
เออใช่
อีกหนึ่งเพราะปกติของ บี เอ็น เค ซี จี เอ็ม ก็เขาไม่มีผู้ชาย
ไม่
จะไม่มี
มาเนาะ ถึงเป็นเพลงรักอ่ะก็ไม่มีไม่มี ไม่ให้เห็นหน้าเนาะเหมือน
ไม่มี อืม
อืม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 
ของตอนที่แพนเค้กเป็น
อ๋อใช่ที่เอาจดหมายรักไปส่ง
ยูวาเกะอ่ะ ก็เห็นเห็นแค่ขาเห็นแค่ขาเท่านั้น
อ่า
จริงๆก็ไม่รู้ด้วยนะเออแต่
แต่ไม่เห็นหน้า
อ่า
จริงๆก็คือแบบว่าสมมติว่าอย่างมีอย่างอีวาเกะใช่ปะก็คือ
อืม
เราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าอีกครั้งอีกฝากหนึ่งก็คืออาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้หรือเป็นผู้ชายก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อืม
เออ
า
เป็นคนคนหนึ่ง
เป็นคนคนหนึ่งใช
อื่ม
แต่อันนี้ก็คือว่าชัดเจนค่ะ
ชัดเจนก็ฝากติดตามผลงานนะคะของน้องๆอีลาหรือว่าเอลาก็ไปติดตามน้องที่ช่องได้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะแล้วก็อย่าลืมติดตามแม่ใหญ่ด้วยนะทั้งสี่ช่องทางมีทั้ง YouTube TikTok Facebook แล้วก็ Twitter
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไปจากพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเล่นแห่ไปกินแห่ไปเมาส์หรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะอย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย